กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Korngtyu วันนี้เราก็จะมาเล่นโหมด 4v4 กันนะครับ แต่แบบไม่ลงแรงนะครับ เพราะว่ามันยังเล่นไม่ได้นะครับ มันจะเริ่มซีซั่นใหม่ก่อนนี่ครับ เราก็อยู่กันใน Free Fire Max กันนะครับ มันก็ภาพสวยมากเลยนะครับ มันก็เป็นประมาณนี้นะครับ Free Fire Max นะครับเราก็จะมาเล่นใน Free Fire Max กันนะครับแล้วมันก็จะไม่มีอะไรเข้ามาใหม่ บางนะ จริงๆมันก็มีแหละครับผมไม่ถือ แล้วก็เริ่มเกมกันเลยครับ มากันนะครับเราก็จะมา อันนี้กันนะครับผมมีเงินอยู่เท่าไหร่ก็ซื้ออันนี้ไปนะครับ มากันนะครับ แล้วก็ไปกันเลยนะแล้วก็วิ่งมาไปโอ้จริงเจ็บอยู่ แล้วพอเวลายิงก็มีแบบลูกออกมาเลยครับ เท่มากจัดจัดเท่จัดแล้วก็ยิงศัตรูไปนะ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันห้าหวังสวยครับ ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง แต่ข้างบนมันมีอีกประมาณ3คน แล้วก็2คน โอ้เจ็บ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 มากไม่รู้หัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็บุกกันเลยเฮ้ยนั่นไงเดี๋ยวผมขอลดเสียงเกมก่อน
First blood.
แล้วก็ไปหาศัตรูน่าจะอยู่ข้างบนนะอ๋อไม่ได้อยู่นั้นข้างบนมีไหมครับเนี่ยเฮ้ยมีอยู่เฮ้ยมันอยู่ข้างบนตรงนั้นเลยครับ น่าจะมีกันอยู่2คน เดี๋ยววิ่งไปดูก่อนน่าอะไรเนี่ยผมเดินแล้วพอเข้าไปมันก็สวยเพื่อน ตอนแรกเราก็ชนะกันไปนะครับ มาเรามีเงินอยู่ 1,700 จะซื้อปืนอะไรดีซื้อปืนนี้ไปแล้วกันครับแรงดี แรงจัดแรงจัดแล้วก็ซื้อหมวก2ไปเลยนะครับ แล้วก็ไปกันเลย แล้วก็หามัน เฮ้ยศัตรูเพื่อนไปไกลมากเลยครับ ตรงนั้น โอ้เพื่อนลงไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนนี่นะ แตกหนึ่งครับ แตกหนึ่งครับ ยิงกระสุนไปเลยครับ อยู่ไหน น่าจะอยู่บ้านนะ ตรงนี้ไม่มี แตกสองครับ
Double kill. Triple kill.
โอ้ยโอ้โหตรงนี้มีเยอะมากครับ อยู่ไหนเนี่ยคนหนึ่งอยู่ข้างบนบ้านครับ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บมากครับ เจ็บมาก เฮ้ยเพื่อนระวังนั่นไงแป๊บนึงนะเพื่อน นั่นแล้วก็อันนี้เพื่อนก่อน เดี๋ยวมันก็ลงมาอีกครับ เพราะเดี๋ยววงก็มาแล้วเดี๋ยววงมันก็บีบมัน ว่ามันน่าจะต้องกระโดดเอ้า มันอยู่ตรงนี้สวย เพื่อนเราก็เก็บไปครับหนึ่งคนเฮ้ยเมื่อกี้เกือบล้มแล้วครับเนี่ยเหลือ20ซื้อปืนอะไรดีปืนนี้กันครับแล้วก็ซื้อเกาะสีนะครับแล้วก็ซื้อไอวอลแล้วก็ไปกันเลยอยู่ไหนเนี่ยอ่ะบักอันนี้บักอยู่ไหนเนี่ยครับผมเป็นแบบนี้ผมกดจะหาศัตรูได้นะครับโอ้เพื่อนไม่นะเพื่อนเราล้มไปหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวเพื่อนเราก็จะไปครับเดี๋ยวเราไปทางรั้วผมว่านะตรงนี้มันมีโอกาสโดนในนี้บ้างเดี๋ยวเราเข้าไปในตรงบ้านกันเถอะครับอ้าวเน็ตกากเฉยเลยโอ้โอ้คนเน็ตผมขึ้น9999อ่ะโอ้ เอ้า
First blood.
เน็ตกากครับทุกคน เมื่อกี้เน็ตขึ้น9 9 9 9โอ้ยเน็ตเป็นเหตุสังเกตได้ ผมก็งงเลยเมื่อกี้อยู่ผมก็ตายเฉยเลยอะอะไรอะยิงงงโหเพื่อนเรามีปืนสองอันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคนอื่นบ้างเห็นแค่สองคนเหรอโอ้เพื่อนเราอยู่กันตรงนี้นะครับ ตอนนี้ต้องชนะแล้ว2-2แล้ว เพื่อนเราฮิวยากันก่อนนะครับจะตายกันหมดแล้ว เพื่อนฮิวยาก่อนเฮ้ยเพื่อนมันมาซ้าย แตกหนึ่งครับ อีกคนนึงครับเหลือแค่คนนึง คนเดียวสุดท้ายท้ายสุดท้ายสุดท้าย
Double kill.
สวยนะครับ
Kill.
ตอนที่สองเราก็ชนะไปมาโอ้ลูกต้นสาวอย่างเกินเลยผมจะซื้อลูกซองกันหรือผมจะซื้อลูกซองดีกว่าโอ้โหมีไม่มีกันเลยครับเราไปกันเลย Free Fire มันก็ภาพสวยนะครับแต่ผมยังไม่ได้ดูเลยว่าผมปรับกราฟิกเป็นยังไง ว่ามันสูงหรือต่ำนะก็ทดลองเล่นมาประมาณ 3-4 ตานะครับ ก็ใช้ได้อยู่ไม่ 2-3 ตาดีครับพัดระเบิด โอ้โห ไม่โดนเลย200 บาทมาผมก็ไปที่อื่นกันมันอยู่ไหนอยู่นี่ครับแตกหนึ่งครับ โอ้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 
First blood.
มันอยู่ไหนครับ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นมันผมว่าผมจะเห็นตรงนี้อยู่คนหนึ่งครับยิงไปก่อนครับตอนนี้เราก็ชนะไปกันนะครับผมว่าผมไม่น่าจะได้ MVP หรอกเพื่อนน่าจะได้ MVP นี่ครับ คนนี้ก็เป็น MVP ไปนะค่านะโหเรามีตั้ง 3,000 นะครับ เมื่อไหร่ จัดอันดับมันจะมาครับเนี่ย ผมก็รอจนถึง ที่ 29แล้วนะครับแต่มันน่าจะ ตอนบ่ายๆมั้งครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ
We all deserve
บ๊ายบาย